คืออาหารมื้อเย็นนะคะ ไม่ต้องตั้งไฟไม่ต้องปรุงไม่ต้องเข้าครัวค่ะ ครบจบในมื้อเดียว สารอาหารครบห้าหมู่ค่ะ เน้นโปรตีนเนาะ เพราะว่าการที่เรากิน ไอ เอฟ เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มโปรตีนให้ปริมาณตามที่ร่างกายต้องการค่ะ